อ่านักเรียนครับในวันพรุ่งนี้นะครับคุณครูจะทำการสอบเก็บคะแนนนะครับประจำบทนะครับขอให้นักเรียนนะครับไปเตรียมตัวในการสอบด้วยอ่าพร้อมทั้งนะครับเตรียมอุปกรณ์ในการทำข้อสอบนะครับดินสอปากกานะครับลิขิตนะครับห้ามเอาหนังสือนะครับและสมุดที่เราเลคเชอร์ที่เราจดไว้เข้ามานะครับขอให้เรียนตั้งใจในการสอบด้วยครับ
ในทั้งหมดทำความเคารพ
คุณครูคะ ให้หนูช่วยถือของไหมคะ
ค่ะ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวครูฝากเอาไปไว้บนที่ตู้ครูนะคะห้องพักครูนะคะอ่ะขอบใจมากค่ะ อ่าเชิญเข้าห้องเรียนครับ โอเคครับวางอุปกรณ์สื่อสารด้วยครับ โอเคค่ะ โอเคค่ะวางอุปกรณ์สื่อสารเชิญนั่งครับ นะครับ อ่าครับวางอุปกรณ์สื่อสารด้วยโอเคครับ อ้าวคุณอยู่ไหนครับ
ไม่ได้เอามาค่ะ
อ๋อเหรอโอเคครับอ่านะครับตามที่เราตกลงกันไว้ครับที่แล้วนะครับคาบนี้เราทำการสอบเก็บคะแนนนะครับขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบนะครับและไม่ทุจริตในการสอบนะครับมีความซื่อสัตย์ด้วยนะครับ
ครูคะหนูขอยืมไม้ขีดของท่านหน่อยค่ะ
เชิญค่ะ อ่าหมดเวลาทำข้อสอบนะครับวางปากกาวางอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับทำได้แค่ไหนแค่นั้นครับเดี๋ยวครูจะเก็บข้อสอบแล้วนะครับ โอ้อ่า อ่านักเรียนครับ สำหรับการสอบในเมื่อวานนี้นะครับสอบเก็บคะแนนนะครับวันนี้นะครับครูจะมาแจ้งคะแนนสอบนะครับ ให้กับแต่ละคนนะครับ อ่านะครับสำหรับคะแนนแต่ละคนนะครับแจ้งนี้นะครับสิริวัฒน์นะครับเต็มนะครับสุวรรณันท์เต็มสิบนะครับมีเซอร์เต็มสิบนะครับ โอพิชยาโอ้เต็มสิบเช่นกันนะครับเก่งนะครับห้องนี้ธนัญญาโอ้สิบเหมือนกันนะครับ ฝ่ายพัชราพรเต็มสิบเช่นกันครับอาริสาเต็มสิบเหมือนกันครับโอ้เก่งจริงๆนะครับห้องนี้ชยานิตเต็มสิบนะครับ กนกพรเต็มสิบเช่นกันนะครับ อ๋อเหลือสี่คนนะครับวัฒนา ห้าคะแนน สุวนันท์สี่คะแนน อาโจ สามคะแนนนะครับ ดลการหกคะแนนนะครับ ดังนี้นะครับคะแนนนะครับสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยสี่คนนะครับเดี๋ยวนะครับ หลังเลิกเรียนนะครับให้มาเอานะครับข้อสอบเดิมนะครับไปแก้ไข ให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้คะแนนเต็มเหมือนเพื่อนนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับผม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าเชิญครับคนที่ได้เต็มเชิญก่อนเลยครับ แก้มาแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะพวกเรา พวกเราทำดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยพวกเราก็ไม่ได้ทุจริต
ใช่แล้ว